นักแสดงหนุ่มสุดฮอตอย่างเอิร์ท พิรพัฒน์นะฮะยิ้มแก้มปริเลยหลังจากผลงานภาพวาด 7 ภาพโปรด ที่วาดด้วยสีอะคริลิกเนี่ยโดยเจ้าตัวนะครับได้เลือกภาพด้วยตัวเองเพื่อนำไปประมูล หลังจากโพสต์ภาพประมูลนะฮะก็ได้รับกระแสตอบรับดีเกินคาด ซึ่งเงินจากการประมูลทั้งหมดจะนำไปบริจาคและช่วยเหลือตามมูลนิธิหรือว่าโรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งวันนี้ครับเจ้าตัวได้มาพูดถึงโปรเจกต์ประมูลภาพวาดและเผยถึงความรู้สึกหลังจากรู้ว่ายอดประมูลเนี่ยสูงเกินที่คิดเอาไว้นะครับ พร้อมกับหยิบผลงานภาพวาดบางส่วนมาโชว์ให้กับแฟนๆ True Insight ได้ชมกันอีกด้วยครับ
สวัสดีค่ะน้องเอิร์ธ
สวัสดีครับพี่โรสสัวัสดีครับทวินไซ
คร บ อย่างล่าสุดเราก็มีการผุดโปรเจกต์ดีๆเนาะในการช่วยเหลือ
ใช
กับผลกระทบในครั้งนี้ด้วย
่ครับผม จริงๆแล้วผมไม่อยากที่จะเก็บไว้ภาพตัวเองที่ผมวาดอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่ารักทุกภาพที่ผมวาด
ค่ะ
แต่พอมาเจอสถานการณ์ตอนนี้เหตุการณ์ตอนนี้ผมรู้สึกว่าโอเคเอา ผลงานที่ผมวาดนี่แหละมาประมูลดีกว่า
อือฮึ
ใช่ก็เลยเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ สำหรับ7ภาพนี้เราคัดเลือกจากหลายๆภาพที่เราวาดเลยไหมคะหรือว่าเราตั้งใจวาด7ภาพนี้ขึ้นมาเลย
คัดเลือกมาแล้วครับภาพนี้นะครับผมเป็นตอนที่ผมไปโรดทริปนะครับที่อเมริกาเป็นวิวข้างทางครับที่กักตัวอยู่บ้านเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้มันเบื่อมากแล้วก็
ครับ อืม อืม
เราคิดถึงตอนไปเที่ยวมากถือนั่งดูรูปในมือถือว่าแบบ เราไปไหนมาบ้างในแต่ละช่วงชีวิตพอมาเจอรูปเนี้ยผมรู้สึกว่า
อืม
เดี๋ยวเรามาวาดรูปนี้กันดีกว่าระบายมันออกมาผ่านสีอะคริลิกอันนี้ทุกภาพแต่ละภาพที่ผมวาดเนี่ยมันมีความหมายสำหรับผม หมดทุกรูปเลยแล้วก็มีความทรงจำของผมอยู่ในนั้นเกือบทุกรูปอะไรเงี้ย
ค่ะ อือฮึ อืม
จริงแต่ผมขอพูดว่ารูปเนี้ยฮะเป็นรูปที่วาดยากที่สุดก็วาดนานที่สุดครับผมเพราะว่า
ครับ
detail มันเยอะมากที่ที่ผมเคยไปแล้วผมรู้สึกว่าชอบมากแล้วก็อยากที่จะไปอีกอันนี้คือรูปวาดที่ผมวาดล่าสุดวาดตอนที่ซีรีส์นิทานพันดาวที่ผมเล่นนะฮะกลับมา rerun มันมีความคิดถึงบรรยากาศตอนที่ไปถ่ายทำเป็นแบบท้องฟ้าแล้วก็มีดาวตอนคืน
ได้ อืม อ่า อืม มีราคาที่เราตั้งเหมือนเลขตายตัวเนาะในการเริ่มต้นทำไมถึงต้องเป็น 2,302 คะ
คือผมได้ตั้งไว้ว่า 2,302 คือ 23 คือวันเกิดของผมแล้วก็
ค่ะ
02 คือเดือนเกิดของผมครับผม
อ่ากระแสเราได้ไปแอบส่องดูไหม
ตองครับดูตลอดเลยครับผมรู้สึกว่าตอนแรกผมก่อนที่จะประมูลเนี่ยผมกลัวมากว่าจะมีใครประมูลไหมว่าจะมีใครอยากที่จะร่วมทำบุญกับเราไหมผมก็กังวลว่าแบบ
เออ ค่ะ อือฮึ
จะมีใครบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเช้าวันรุ่งขึ้นตอนเริ่มประมูลโอ้โหทุกคนให้การตอบรับดีมากก็ชื่นใจแล้วครับแฮปปี้มากครับเริ่มประมูลตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่25
ค่ะ อืม อือฮึ
ใช่ตอนเที่ยงไม่เคยคิดว่าจะมีคนแบบว่า
ค่ะ
อยากได้รูปผมแบบ
อืม
เยอะขนาดนี้แล้วก็ให้ราคาที่มันแบบโหมากมากเหลือเกินมากเกินไปด้วยซ้ำผมรู้สึกว่า
<laughs> มันประทับใจไหมมันตื้นตันไหมกับผลงานที่เราโอเคตั้งใจวาดด้วยแล้วก็เพื่อจะนำเงินส่วนนี้ไปช่วยโควิดนะตอนนี้ด้วย
ใช่ครับผมประทับใจมากแล้วก็แบบตื้นตันใจมากคือครั้งแรกที่ผมเห็นแบบเลขประมูลคือแบบมันคือเขาประมูลผลงานของเราแล้วก็เขาอยากที่จะร่วมทำบุญกับเราด้วยอะไรเงี้ยเราให้เขาแบบไปเต็มๆเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าดีใจมากที่ทุกคนให้ความร่วมมือเยอะขนาดนี้แล้วก็ทุกคนให้เห็นความสำคัญของรูปผมได้แบบเยอะขนาดนี้ขอบคุณมากคร
ค่ะ อืมอืม อืม เออ ค่ะสวัสดีค่ะ
ับสวัสดีทรูอินไซด์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ